สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะนกจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่1ถึง15นะคะ เมษายนนี้นะคะ 2564 นะ ก็จะดูให้ 3 สถานะนะคะ ก็คือคนโสด คนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ สามารถดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วนกก็เปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ มาดูกันนะคะ คนโสด มาดูที่คนโสดกันเลยนะ คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กรกฎเป็นอย่างไรบ้าง คนโสด ขอดูพลังงานของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ คนโสด7ไม้นะคะ1ดาบ ช่วงนี้ถ้าคุณเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ คุณจะแก้ไขและผ่านพ้นมันไปได้นะคะ8ถ้วย เหมือนคุณกำลังพยายามที่จะบล็อกใครสักคนหนึ่ง พยายามที่จะตัดใจจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่แบบ เดินหันหลังให้กับคุณไป หรือคุณเดินจากเขามาเนี่ย คุณพยายามตัดใจนะคะ แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะ คนโสดนะ มาดูกันนะคะว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้น คุณอาจจะใจแข็ง คุณอาจจะเย็นชากับเขาได้ด้วยนะคะ คนโสดนะ มาดูกันว่าคุณจะเจอคนใหม่ๆไหม คนใหม่ๆเป็นอย่างไรบ้างคะ คนใหม่ๆเข้ามาไหม10ถ้วยนะคะ 10ถ้วย 6ไม้ ในช่วงนี้เหมือน น่าจะโดดเด่นในเรื่องของ6ไม้แล้วก็7เหรียญ ในช่วงนี้นะคะ คนโสดจะโดดเด่นในเรื่องของ การมีความสุขอยู่กับตัวคุณเอง หรืออยู่กับครอบครัวของคุณบริวารของคุณนะคะ คุณมีความสุขอยู่ได้ตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็คุณโฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณมีเป้าหมายนะคะ แล้วคุณก็จะทำมันสำเร็จด้วยนะคะ 7เหรียญ คุณพยายามคิดนะคะ แล้วก็ พิจารณานะคะ ในเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนต่อยอดก็ได้นะคะ การที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ คิดดีๆอ่ะ ยังเหมือนกับว่ายังไม่เท่าไหร่นะคะ กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสด เพราะว่ามี9ถ้วยขึ้นมานกรู้สึกว่าคุณน่าจะพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะตอนนี้ คุณเติมเต็มให้กับตัวคุณเองได้แล้ว ต่อให้จะมีใครเข้ามาคุณก็พร้อมที่จะคุย ก็คือคุยแบบ เพื่อน คุยแบบคนคุย คือ ยังไม่อะไรกับความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็น9ถ้วยคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะ มีคนเอาความรักความรู้สึกดีๆมามอบให้กับคุณ แต่คุณก็ friendly นะ คือคุยได้กับทุกคนน่ะ แต่ยังไม่ได้เลือกใครหรืออะไรอย่างนี้ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตของคุณมากกว่านะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายนะคะ นะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวคุณเองได้นะคะ ในตอนนี้คุณน่าจะผ่านในช่วงของความยากลำบากอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ7ไม้นะ คุณผ่านพ้นมันมาได้นะคะ กับการที่จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง เคลียร์ความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ มาดูแนวโน้มนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคนโสด แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กถือถ้วย อาจจะมีคนที่เด็กกว่าคุณเข้ามาจีบคุณนะคะ <laughs> มีเกณฑ์นะ แต่คุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่ปล่อยอะไรบางอย่าง หมายถึงว่า คุณอาจจะยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง หรือคุณกลัวนะคะ คุณมีความกลัวอยู่ นะคะ หรือคุณยังไม่อยากผูกมัดก็เป็นได้นะ ขอดูนะคะ อันนี้เป็น9ไม้ โอเค คุณค่อนข้างที่จะ มีกำแพงให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีคนคุยเข้ามา มีคนที่เด็กกว่าเข้ามาชอบมาจีบคุณนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครเหมือนกันนะคะ คนโสดนะ คุณก็มีกำแพง คุณก็แบบค่อนข้างที่จะกลัวเหมือนกัน ไม่เชิงกับว่าเข็ดนะ กับความรักความสัมพันธ์อะ ก็เหมือนกับคุณก็ คือปกป้องหัวใจของคุณนะคะ ไม่ให้มันเจ็บมันพังอีกแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ เรามาดูกันต่อนะคะที่ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจน ราศีกรกฎนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยแล้วกันนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณมีความรักหรือเปล่านะตอนนี้ คุณมี ความรักที่มั่นคงให้กับใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะ เจ็ดถ้วย คุณน่าจะไปเจอกับ พ่อหนุ่มนักรักแม่สาวนักรักก็ได้นะคะ ที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ โอเค หนึ่งถ้วยนะคะ คุณไปรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ คุณ รู้สึกดีมาก คุณรักเขานะคะ คุณมีความมั่นคงให้กับเขา ซึ่งเขาคนนั้นอะอาจจะเป็น ม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้นะ หรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานแบบโดยรวมเนาะ ก็พยายามที่จะจินตนาการเอาแล้วกันว่าของเรามันเป็นแบบไหนนะคะ คือเนี่ยคุณไปตกอยู่ในสถานะที่เป็นช้อยหรือตัวเลือกของใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณไปรู้สึกดีๆกับเขา หรือว่าเพิ่งเจอกันก็ได้คนคนนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคุณโอ้สิบดาบนะ เป็นความรักที่เจ็บปวดจังเลยอะ่ะ Queen of Swords คือคุณก็พยายามที่จะตัดใจพยายามที่จะออกจากวงจรนี้นะ Strength แต่ก็ออกไม่ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่วนๆเวียนๆนะ มีการไปๆกลับๆในความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากนะ แต่ก็ เคมีตรงกันนะคะ ซึ่ง เนี่ย ในบางความสัมพันธ์ก็เพิ่งเจอกัน ในบางความสัมพันธ์ก็ คุยกันนานละ เป็นการที่กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็หายไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ลักษณะนี้นะ ผูกพันค่ะ ผูกพันนะคะ คิดถึงเวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนะคะ ในบางท่านมีการจบกันไปก็กลับมาอีกนะคะ ซึ่งคุณก็พยายามตัดขาดวงจรนี้แต่ก็ทำไม่ได้จริงๆนะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกรกฎคะ10เหรียญค่ะ ขออภัย จะบอกว่า10ถ้วยก็ไม่ใช่ ไนท์ถือไม้นะคะ สองไม้ คือเขาว่าอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะ อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ อยากจะ มีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ คนไกลก็ได้ที่อยู่ไกลจากคุณนะ หรือต้องมี คืออยู่กันคนละที่ก็ได้ หรือต้องมีการเดินทางมาหากัน ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เนี่ย ในบางท่านเป็นรักต่างวัยด้วย เป็นรักเก่ากันด้วยนะคะ คิดถึงค่ะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะ รอคอยที่จะมาหาคุณก็ได้นะ คือคนคนนี้น้องรู้สึกว่าเขาอาจจะมีครอบครัวเราก็ได้นะคะ10เหรียญขึ้นมาเนี่ย มันเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ อยากพัฒนา อยาก ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง อยากจะจริงจังกับคุณ แต่บอกเลยนะคะ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะยากนะคะ เขาก็เลยนิ่งนะ คือ เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณเขารู้สึกดีนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เขาก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรกับคุณนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีเงื่อนไขต่อกันนะคะเป็นความรู้สึกดีๆที่แบบเหมือนเด็กๆรู้สึกต่อกันอะมันไม่ได้มีเงื่อนไข อะไรกันเลยนะคะเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์จริงๆนะ เขามีความคิดถึงคุณนะคะเขาก็เจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เป็นรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่องแล้วให้ความสนใจคุณอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็ แต่เขาอาจจะทำอะไรได้ไม่มากอะค่ะ Knight of Wands เขาชอบคุณมากนะเขาชอบคุณมากเขา อยากมาหาคุณยังไงไม่รู้อะถ้าเขาอยู่กัน เขาอยู่ไกลอะนะ โอเคทีนี้เรามาดูกันว่า แนวโน้มนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นอย่างไรขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ คุณกับเขาค่ะ Devil ค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะ toxic หรือว่า ตัดกันไม่ขาดจริงๆวงจรนี้ เป็น Devil ขึ้นมายังมีกรรมดีกรรมไม่ดีร่วมกันอยู่นะคะคือตัดกันไม่ขาด เขาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ เนี่ยแนวโน้มก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงต้องอยู่ใน ชีวิตของกันและกันอยู่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ พร้อมที่จะพังได้ง่ายนะคะรากฐานไม่มั่นคงก็เป็นได้นะคะแนวโน้มนะ แต่ก็ยังวนๆเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันค่ะไม่ไปไหนนะคะ Justice มีเรื่องของความถูกต้องนะคะ มีเรื่องของความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะมันอาจจะเป็นอะไรที่ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็แนวโน้มนะคะอาจจะมีการเงียบนิ่งหายกันไปอีกแล้วก็กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีคนที่มีช้อยมีตัวเลือกนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนยังไม่นิ่งนะคะมีเกณฑ์ที่จะยัง เงียบนิ่งหายแล้วก็กลับมาคุยกันอีกอะไรลักษณะนี้นะคะถามว่าตัดกันได้ไหมก็ตัดไม่ได้นะคะ นะสำหรับคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีกรกฎเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะคนมีคู่นะคะชาวราศีกรกฎมาดูกันนะคะ ว่า สภาวะอารมณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้นะ คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง โทรศัพท์อีกเครื่องก่อนเนาะ ค่ะมาดูนะคะ คนมีคู่ขอดู สภาวะอารมณ์ของคุณก่อนเลยแล้วกันชาวราศีกรกฎ The Emperor นะคะ The Hierophant เจ็ดถ้วย พลังงานนะคะเหมือนคุณมีความเย็นชานิ่งเฉย ไม่ทำอะไร มีสตินิ่งเงียบ มีแต่จิตใจที่อยากให้อภัยหรือว่าปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นี้เลยนะคะเจ็ดถ้วยคุณก็อาจจะมีความคิดมากนะคะแล้วพยายามดึงสติตัวเอง ดึงสติตัวเองให้แบบพยายามที่จะไม่ฟุ้งซ่านคิดมากนะคะ คุณพยายามนิ่งนะคะสภาวะอารมณ์ของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะมีการ ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อะไรบางอย่างด้วยนะคะในช่วงนี้นะ The Hierophant มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรคะ คือช่วงนี้คุณอาจจะคิดเยอะจริงๆนะคะเจ็ดถ้วยเป็นความคิดเยอะแบบคิดมากกว่าความเป็นจริงด้วยนะคะฟุ้งซ่านได้นะ ขอดูนะคะ6เหรียญขึ้นมานะคะ5ดาบ Temperance นะคะ ค่ะคือเป็น6เหรียญนะคะ5ดาบแล้วก็ Temperance นะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะมันมีความ ไม่เท่าเทียมนะคะความไม่ balance ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งให้เสมอไม่ว่าจะในเรื่องของความรู้สึกนะคะหรือเรื่องของการ support ก็ได้นะคะ มีการไม่ยอมกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะมีเรื่องของอีโก้อารมณ์ร้อนนะคะหัวร้อนมีการโต้เถียงกันซึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยนกรู้สึกว่า จะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอย่างเยอะเลยนะคะเยอะเลยจริงๆแล้วก็ ในบางท่านก็มีเรื่องของระยะทาง นะคะที่ มีผลต่อความสัมพันธ์ด้วยนะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอีกนะคะคนรักของคุณเนาะ เป็นในบางท่านก็ อยู่กันมานานนะคะ2 ปีขึ้นไปแล้วนะ มองอนาคตร่วมกัน ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามองอนาคตด้วยกันแล้วมัน มืดมนยังไงไม่รู้นะคะอยู่คนเดียวอาจจะรู้สึกดีกว่านะคะ9เหรียญคือมันมี มันเป็นความสัมพันธ์ที่ในช่วงนี้อาจจะ ตึงๆเครียดๆนะคะหรือว่ารู้สึก มีความหวาดระแวงมีความหึงหวงกันหงุดหงิดอารมณ์นะคะในความสัมพันธ์ซึ่งเนี่ยอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ นะ ก็ยังมีค่ะยังมีคงความแบบว่า มองอนาคตร่วมกันอยู่แต่ในช่วงนี้เหมือนมองไม่เห็นอนาคตอย่างนี้เลยก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูกันนะว่า คู่ของคุณนะคะรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนรักของคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาวราศีกรกฎ Emperor นะคะ เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ Emperor เขารู้สึกยังไงกับคุณ2เหรียญ นะคะในบางท่านนะเขาเหมือนมีการชั่งใจอะไรบางอย่างนะคะนิ่งเงียบเหมือนเย็นชาเฉยชากับเราด้วยนะคะ หรือนิ่งไปอะค่ะในช่วงนี้2เหรียญ ถ้ามีการงอนกันเขาก็อยากกลับมานะคะอยากปรับความเข้าใจกับคุณคือตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการชั่งใจนะคะว่าในอนาคตอะ จะมีเรากับเขาอยู่ไหมนะคะ2เหรียญคือเริ่มไม่อาจจะเริ่มคิดนะคะเริ่มคิดเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคะเรื่องอนาคตเรื่องความมั่นคงในความสัมพันธ์อะ แต่จริงๆเขาก็ ยังอยากจะสานความสัมพันธ์กับเราต่อนะคะ Justice ขึ้นมาถ้าตอนนี้มีการงอนกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะมีการทะเลาะกันอย่างที่ไพ่ขึ้นมานะเขาอ่ะก็อยากกลับมาคุยกับคุณอยากมาปรับความเข้าใจนะคะเขาอ่ะจะตัดสินใจกลับมาคืนดีกับคุณก็ได้นะคะเพราะเขาก็ยังอยากจะสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ ถ้าในกรณีที่เขาเริ่มไม่มั่นใจในความสัมพันธ์แล้วว่ามันจะไปต่อในอนาคตได้ไหมมันยังจะเป็นอนาคต เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้อยู่ไหมอ่ะนุกรู้สึกว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะไปต่อกับเราแหละนะคะ6ถ้วยขึ้นมาเนี่ย นะ เขาก็ยังรักเรานะคะยังอยากจะมีเรานะคะ ก็ตัดสินใจที่จะสานความสัมพันธ์ต่อแหละนะคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะชาวราศีกรกฎหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ไนท์ถือคทาค่ะ ไนท์ถือเหรียญ Page of Wands เด็กถือคทานะคะ คือน้องรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันยังได้ไปต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะนิ่งๆ มันก็ไปต่อในเชิงที่ว่า ในบางคู่ก็อิ่มตัวแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้แบบ อาจจะไม่หวือหวาอาจ จะนิ่งๆกันไป หมายถึง ก็ความสัมพันธ์มันยังคงอยู่คงเดิม มันอาจจะไม่หวือหวานะคะ ไม่มีการแสดงออกอะไรกันมากนักนะคะ ในบางท่านมีการงอนกันเนอะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ คือก็ยังไม่ปล่อยกันไปไหนนะคะ ก็ยังผูกติดกันไว้อยู่นะคะ เก้าดาบแล้วก็มี เด็กถือไม้นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ยังเหนียวแน่นอยู่นะ ยังเหนียวแน่นแต่ก็ ยังพร้อมจะพังนะคะ หมายถึงว่ามันก็พร้อมที่จะพังได้เสมอเสมอเหมือนกัน ความสัมพันธ์เนี้ย คืออย่างนี้นะ ถ้าในบางความสัมพันธ์นะคะ แบบ มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ต้องระวังนะคะ ว่ามันจะพังกันอีก นะคะ เพราะเป็น The Tower ขึ้นมานะ แต่ถามว่าไปต่อกันได้ไหม มันก็ยังไม่ปล่อยกันไปไหนนะคะ ก็เหมือนกับอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องพังต้องทะเลาะกันไปอีก แล้วก็กลับมาอีกนะคะ เพราะมี Strength นะคะStrength ขึ้นมาคือคนที่มีความต่างกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาคำพูดหรือว่านิสัยอุปนิสัยนะคะ ทุกอย่างที่มันมีความแตกต่างกัน มันก็ยังมีเคมีที่ตรงกันอยู่ หมายถึงมันก็ยังมีความต้องการกันอยู่ ยังอยากจะอยู่ด้วยกันอยู่ คือคนที่มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ ในลักษณะนี้คือมันมีเกณฑ์ที่จะต้องทะเลาะพังกันไปอีกกลับมาอีกอะไรลักษณะนี้ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วง 1-15 นะคะ เมษายนนี้นะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีนะคะ